ท่านคณะกรรมาการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวพันทิพิสุขใจพวกเราวงดนตรีลูกทุง่งคู่เมืองเรื่องพัทลุงพิทยาคม วันนี้พวกเราขอนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบนันนั่นก็คือปัญหาโศกอนาถกรรมความรักของหนุ่มสาวที่ต้องถูกพัดพรากจากการด้วยการกรีดกันจากการแบ่งชนชั้นวันนะในบทเพลงภูเก็ตขับร้องโดย แม่พองสีวรนุษแต่วันนี้จะถูกถ่ายทอดโดยนางสาวพิมพากากระจายโพูดบทเพลงนี้จะเศร้าเคราวน้ำตาสักเพียงใดไปทราบซึ้งพร้อมๆกันในบทเพลงภูเก็ตเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ความรักของลูกหากชาติหน้ามีจริงลูกจะขอ เพลงที่แสดงให้เห็นถึงโซนกนาฏกรรมความรักที่เกิดขึ้นจริงค่ะว่าการที่จะต้องถูกพลาดจากคนรักนั้นมันทุกขระทมตรองผมทร,รมานขนาดไหนค่ะโรงเรียนพัทลุงวิทยาคมของ,ของเราค่ะอยู่ภายใต้การนำของท่านพมอในการสมจิตยุราบล์ปัชญาโรงเรียนวิชานิติการณรานัง วิชาเป็นขุมทรัพย์แห่งนรชนขับขวัญประจําโรงเรียนประพฤติดีมีวินัยฝ่กีฬาศึกษาเด่นค่ะวันนี้นะคะพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณนักร้องค่ะ น่าแดนเซอร์ cer, และวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนพัทลุงวิทยาคมค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะต้องขอขอบคุณท่านบุ่มนวยการสมจิตจุลภูลขอขอบคุณคุณครูนาวาคงเขียวคุณครูทศพรไกรศิริคุณครูลุมสาระการเรียนรู้ศิลปะ,ะทุกท่านนะคะที่คอยให้คำปรึกษาและคอยให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะต้อง ขอคณะกรรมขอข,ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะที่พร้อมที่จะให้คําแนะนําแล้วก็ทําให้พวกเราทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองและที่ยิ่ไปกว่านั้นค่ะที่สําคัญมากที่สุดต้องขอขอบคุณงานฮียพัทลุงด้วยซึ่งงาน ะะเป็นงานที่เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนพัฒลุงวิทยาคมรวมไปถึงเด็กไทยสมัยใหม่นะคะได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทยที่บรรพบุรุษได้สร้างม,มาตราบนานเท่านานค่ะวันนี้ค่ะพวกเราพัฒลุงพิทยาคมพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะมาร้องเร่นเต้นเพื่อให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสถึงความเป็นลูกทุ่งไทยค่ะสมได้สัมผัสถึงความสงเศร้าแล้วนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้สัมผัสกับความสนุกสนานความเพลิดเพลินจเจริญหูจเจริญตาในบทเพลงที่ทุกท่านทุกคนอาจจะเคยฟังมาแล้วนั่นก็คือเพลงแมลงสาบะพอพูดถึงเพลงแมลงสาบแล้วหลายๆคนอาจจะตื่นเต้นตอนนี้นั่งไม่ติดน,นะคะหลังจากนี้ค่ะสามารถลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมาแสดงลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกันช่วยกันยกมือโบอกไม้โบกมือ ะะเป็นเรื่องที่เกิดจากความวุ่นวายของคณะแดนเซอร์สาวใช้พัทลุงวิทยาคมในบ้านหลังใหญ่ของคุณนายค่ะความวุ่นวายนี้นะคะทำให้ทั้งคุณนายคุณชายแล้วก็คณะแดนเซอร์เองเนี่ยถึงกับขั้นต้องปวดหัวกังวลกันเลยทีเดียวค่ะและสาวใช้พิมพ์ปกากกระจายโพดนะคะจะแซ่บซ่านน่ารักขนาดไหนนะคะก็ต้องให้ ชมทุกท่านนะคะติดตามดูติดตามชมกันต่อไปด้วยค่ะในวันนี้นะคะ,ะท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังขับจ่ายใช้สอยอยู่ในบริเวณในงานนะคะ mm hmm. ก็อยากให้ท่าน mm hmm. ทุกท่านนะคะได้มาร่วมชมนิทรรศการค่ะที่จัดขึ้นเพื่อคนพัฒลุงโดยเฉพาะนะคะหรือท่านใดก็ตามค่ะที่ยัง มาร่วมงานนะคะแต่ยังไม่ได้บอกญาติพี่น้องนะคะก็ช่วยประชาสัมพันธ์งานให้ยาพัทลุงงานนี้ดีจริงๆดีมากดีทุกอย่างเวยนะคะทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้จะได้รับชมได้รับฟังได้ดูวงดนตรีได้ดีๆได้สัมผัสกับสิ่งที่งดงามและสิ่งดีๆที่พวกเรา,เานํามาฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะอดใจรอสักครู่นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะจะพบกับแดนเซอร์สาวสวยค่ะคณะแสวใช้โรงเรียนทะทะพัทลุงวิทยาคมมากไปด้วยความสามารถนักร้องอันไพเราะนะคะดาวรุ่งพุ่งกระจายค่ะนางสาวพิมพ์รากากระจายโพดซึงใง้อ่ อยากให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ร่วมชมนะคะท่านผู้มีเกียรติคนไหนนะคะที่มาเป็นกําลังใจในวันนี้ค่ะพวกเราขอขอบคุณด้วยค่ะหลังจากนี้ไปค่ะพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งจะนําท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะไปสัมผัสกับความสนุกเพลินเนจเริญหูจเจริญตาในบทเพลง แหลงสาบขับร้องโดยย,ย,ยุ้ยญาติเยอนและนางสาวพิมพกากระจายโบจดจะแซ่บ่าหน้ารักขนาดไหนไปพบกับความมันนีได้ในคุณนายขามแหลงสาบเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สู่วังสุขเขาดิบอ,บอ,ค,อ,ค,อค,คุณพี่้ยค่ะเจ้าค่ะคุณพี่ดิฉันเป็นเจ้าของวังแห่งนี้ดิฉันเป็นผู้หญิงของวังแห่งนี้ซึ่งอยู่กับคุณผู้ชายที่แสนจะน่ารักดิฉันเป็นคนรวยมากรวยมหาศาลเราไปดูต้วัยมัน,นีกันเถอะค่ะคุณพี่นี่คือต้วยนนัยมณนีของฉัน รวยมากรวยมากจริงๆค่ะท่านผู้ชมแต่เอ๊ทําไมมันโสกระปกจังเลยอ่ะไม่เป็นไรคุณพี่เราไปดูโถส้วมทองคำกันดีกว่าค่ะนี่คือโถส้วมทองคำของฉันมันล้ำค่ามากเกินกว่าจะบรรยายได้แต่เอ๊ทําไมมันโสกะปกจังเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่เดี๋ยวเราเรียกคนรับใช้มาทำความสะอาดกันดีกว่าค่ะนางช่อย กีน,นี่ไม่รู้เลยนะว่าเพิ่งตื่นเนี่ยรียบๆหน่อยสินี่แกตื่นหรือ,อยังเนี่ยนั่งชดชเอยเอ้น,นี่ทายาทเป็นโนราหรือไง ทายาท็นโนราหรือไงแกนางเบาวิวนางปลิวลมเอาพอพวกนี้เล่นกันเหมือนเด็กเลยนะ นี่นางเบาวิวที่นี่มันบ้านฉันนยามีชี้านแก่ธรรมะธรรมโมพุทโธธรทมรมังสาธุ มาแบบทำมาเลยนะพวกแกเนี่ยนี่มาครบกันหรือ,อยังไหนลองนับดูสิขาดใครไปวันนี้หนูขาะหนูคาะนี่เธอเป็สาวใช้คนใหม่ใช่ไหม ัดดูแลงานจากพวกพี่ๆเขาบ้างนะพวกเธอก็เหมือนกันดูแลบ้านเชนให้สะอาดนะเข้าใจไหมเข้าใจค่ะดีมากถ้าอยา่างนั้นฉันไปล่ะไปค่ะคุณผู้ชายคุณนายค่ะหมายเลขค่ะคุณนา